อ่ะนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลนะครับผมจบไปแล้วครับรอบ สิบหก ทีมคู่แรก สดๆร้อนๆนะครับทีมชาติเนเธอร์แลนด์เจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับก็ เป็นฝ่ายของอัศวินสีส้มนะครับทีมชาติเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นี่แหละเข้ารอบนะครับชนะสหรัฐอเมริกาไปสามประตูต่อหนึ่ง ถือว่าฟอร์มวันนี้ครับสู้กันได้อย่างสูสีนะในครึ่งแรกครับ ก็ขึ้นนำเร็วครับจากเมมฟิสเดปายตั้งแต่นาทีที่สิบสำหรับเอ่อเนเธอร์แลนด์นะครับการเปิดของดุมฟี่นะครับแล้วก็เมมฟิสเดปายก็ซัดเข้าไปนะ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่สิบและหลังจากนั้นเนี่ยการครองเกมอะไรต่างๆเนี่ยเป็นฝ่ายของอเมริกาที่ครองบอลเยอะกว่าแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับครองบอลเยอะก็จริงแต่บอลเนี่ยไม่ได้ขึ้นหน้านะคือหลังเยอะซะส่วนใหญ่ ส่วนขึงไปขึงมาเนี่ยก็ขึงอยู่นั่นแหละครับแต่บอลมันไม่ถึงหน้าปากประตูนะ แล้วพอเล่นไปเล่นมาครับท้ายครึ่งแรก กลายเป็นว่ามาเจอทีเด็ดของเดลี่บลินนะครับคนเปิดคนเดิมครับลูกคล้ายๆลูกแรกเลยสำหรับลูกที่สองของเนเธอร์แลนด์นะครับก็ดุมฟี่นี่แหละตะหักเข้าไปนะครับแล้วก็กลายแต่คนนี้เนี่ยไม่ใช่เดปายแต่กลายเป็นเดลี่บลินมาซัดเข้าไปกลายเป็น สองศูนย์ ก่อนจบครึ่งแรกนะครับ แล้วก็ครึ่งหลังครับเริ่มต้นมาเนี่ยมันเลยครับทีนี้ ก็ต้องแลกครับก็เปลี่ยนตัวพร้อมแลกสำหรับสหรัฐอเมริกานะต้องแลกต้องเอาประตูตีไข่แตก ก็เล่นไปเล่นมาก็ก็ขึงกันไปขึงกันมาก็ต้องเปิดหน้าแรกกันแล้วครับทั้งเนเธอร์แลนด์ก็เปิดหน้าแรกสหรัฐอเมริกาก็เปิดหน้าแรกนะครับขึงไปขึงมากลายเป็นว่า อเมริกาครับบุกเยอะนะครับโอ้โหโหมอย่างเดียวแล้วเกือบได้ประตูตีไข่แตกวิดไปวิดมานะแต่พอบุกไปบุกมาเนี่ย ก็ลูกเตะมุมของคริสเตียนพูลิซิชแหละเปิดเข้ามานะครับแล้วมันก็มีจังหวะที่มันเหมือนมันจะยิงแป๊กๆนะหรือว่ามันมันไม่ได้สกิดบอลให้มันแบบตั้งใจครับแต่บอลมันก็เข้าประตูไปดุมฟี่พยายามเคลียร์ออกแต่มันก็ไม่ออกนะครับก็กลายเป็นว่าตีไข่แตกมาสำหรับอเมริกากลายเป็นหนึ่งประตูต่อสอง แล้วหลังจากนั้นครับก็บุกกันอยู่กลางสนามครับแล้วบอลมันขัดกันเกินอเมริกาต่อบอลขึ้นมาครับแต่มาเสียกลางทางครับมันเลยทำให้ดูขาดความมั่นใจไปในการที่ตีเสมอนะแล้วช่วงท้ายเกมก็มาดราม่าอีกนะครับมาเจอประตูที่สามทีเด็ดครับวันนี้ โอ้แต่ครั้งนี้เป็นเดลี่บลินครับเปิดนะแบ็กซ้ายเปิดให้แบ็กขวาตอนแรกแบ็กขวาเปิดให้แบ็กซ้ายนี่แบ็กซ้ายเปิดกันแล้วก็กลายเป็นดุมฟี่ครับมาปาดเข้าไปกลายเป็น สามหนึ่ง โอ้โหช็อกเลยแล้วครับทีนี้ และวันนี้ก็คงจะเป็นดุมฟี่แหละที่ได้ Man of the Match นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเพราะว่าเขามีส่วนกับสามประตูของเนเธอร์แลนด์วันนี้หมดเลยนะแอสซิสต์ไปสองลูกแล้วก็ยิงไปลูกหนึ่งนะครับถือว่าฟอร์มวันนี้กลับมาได้นะใครที่สนใจอยากจะได้แบ็คขวานะก็ต้องรอดูฟอร์มของดุมวี่นี่แหละครับวันนี้ฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะครับโคดี้กักโปเอยหรือว่าจะเป็นใครอะเฟรงกี้เดยองนะเมมฟิสเดปายวันนี้ฟอร์มโดดเด่นมากๆครับรวมถึงเวอร์จิลฟันไดโอ้โหเอาเรื่องนะครับแล้วก็ทิมเบอร์อีก เดลิบลินเงี้ยดุมฟี่ โอ้ครบเครื่องครบครันจริงๆนะแล้วครึ่งหลังก็ส่งสตีเฟนเบิร์กไฟลงมานะครับก็ถือว่าฟอร์มก็ยังคล้ายๆกับ เดปายแหละแต่วันนี้ก็ยังไม่ได้พังงาดอะไรมากมายนะครับก็ถือว่าของเกมก็ได้การบอลเออการเล่นบอลหรือว่าการแต่งตัวอะไรคล้ายๆกันสำหรับสตีเฟนเบิร์กไฟนะครับแล้วก็ ใครอะ เดปายนะครับ สุดยอดครับแล้วก็โอ้โหของแมตต์เทอร์เนอร์ครับนี่ก็เซฟเอาเซฟเอานะประตูของอเมริกาแต่ก็ยันไม่อยู่จริงๆนะเพราะว่ามัน มันสุดแล้วครับถึงเซฟแค่ไหนวันนี้เกมของเนเธอร์แลนด์เขามาดุจริงๆครับ ทั้งเกมรับแล้วเกมรุกวันนี้ถือว่าเหนียวแน่นมีระเบียบนะสำหรับลูกทีมของหลุยส์ฟาวเกา มาเงียบๆแต่ซุ่มเข้ารอบแปดเป็นทีมแรกไปแล้วนะครับคืนนี้ก็มีคู่ดึกต่อนะคู่สุดท้ายของคืนนี้ก็จะเป็นอาร์เจนตินาเจอกับออสเตรเลียนะฮะในเวลาตีสองก็ไปลุ้นกันนะว่าเมสซี่จะทำได้หรือเปล่านะจะผ่านหรือเปล่าไปตัดเชือกกับออสเตรเลียทีมจากเอเชียของเรานะครับก็ไปดูกันได้ครับเดี๋ยวก็จะเตะแล้วฮะเวลาอีกแป๊บเดียวนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้เดี๋ยวไปรอดูอีกคู่กันเลยก็มีทีมแรกแล้วก็คือเนเธอร์แลนด์นะครับที่เข้าไปรอในรอบแปดทีมแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะสำหรับเนเธอร์แลนด์แล้วก็เสียใจกับ สหรัฐอเมริกานะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับจัดไปวารุ่น